โอ้ย ในสวยมาก มาซะมาซะเร็วเลยนะมึงอะ
ยังไงยังไง บอกผมบอกเฮ้ยเดี๋ยวทำงานเสร็จไปทำไมต้องมาเจอที่
<laughs> ไม่
เอ เอ เอส
กูจะพามาดูของดี แต่มึงอะต้องทำจิตใจให้นิ่ง ๆ ไว้เพราะว่าคราวที่แล้วมา
เพื่อ
test รถอันนี้มึงก็ป้ายยาตัวเอง วันนี้มีของดีให้ดู
พี่หลอกผมอ่ะ
กูหลอกมึงมา ให้มึง
เพื่อยังไม่อย่าไปยืนใกล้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 
ให้มึง ให้มึง ไม่เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนดูคันนี้ก่อนคันนี้สวย
ดูทำไม
มันสวย
มันงานงานมันไม่มีอะไรเลยแค่ข้างในมี Heritage Package หลังคาเป็นแบบสีน้ำตาลเข้ากับแพ็กเกจข้างในไม่ได้มีอะไรหรอกไปเถอะ
ดูข้างใน Heritage Package สวย ไม่เดี๋ยวมันจะมีอีก มึงต้องสัญญาก่อนมึงจะทำใจนิ่งๆไว้ก่อน
วิเฮียขายด้วยพี่
ขายดิคันนี้
จะดีเหรอ
ไม่วันนี้เดี๋ยวจะพามา
วิแต่ใช้กระตุก
<laughs> เดี๋ยวกูตัดนิ้วมึงก่อน มึงจะได้ไม่จองไงแต่วันนี้พามา Porsche Center
Porsche Center Bangkok ที่วิภาวดี
ที่วิภาวดี วันนี้เราจะมาดูรถที่เขาเอามาให้เราดูที่แบบอยู่ในสต็อกทั้งหมดให้อูเลือกก่อนคนอื่นเลย ไม่อันนี้คือรถรถมีเลยนะมึงมึงเอากลับไปได้เลยนะเหมือนวันนั้นนะ
ไม่มีหรอกพี่มีที่ไหน
ไม่มี มีพี่ตีมาด้วยพี่ตี
พี่ตีแล้วทำไมถึงมีอีพี่เต้นแม่งตอแหลอีกแล้วอะ
ไม่ตอแหลนี่ไงมันไม่ได้หลอก
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนใครนะคุณคุณ
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูจริงจริงของดีของดีของดี
พี่ผมไม่ใช่สุลต่าน
ของดีของดี
ได้เลยนะแย่พี่
ไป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 
Tenn Oou Duo Powered by Tros Tros Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด
Midas Window Film
เฮ้ยข้างบนนี้ก็มีอีกเหรอ
ได้มาดูเป็นคนแรกๆมีอีก เออ
เทอร์โบ
สีเหลือง ไอ้ตี
พี่ตีเทอร์โบสีเหลืองเบรกเซรามิกเหลือง
สีเหลือง ทำ
กระวนกระวายนะ
กระบวน <laughs>
คือเดี๋ยวนะพี่เต้นเอา
โอ้ข้างในเหลืองด้วย
ข้างในเหลืองด้วย
พี่เต้นเอาจริงๆนี่คือรถในสต็อกเหรอคือซื้อได้เลยแบบ
ใช่นี่คือซื้อได้เลย
วันนี้เซ็นชื่อกลับบ้านเลย
เอากลับบ้านได้เลย คือตอนนี้เขามีรถในสต็อก แล้ววันนี้เขาจะมาให้เราดูให้หมดเลยว่ามีอะไรบ้าง
มาก่อนได้ก่อน
มาก่อนได้ก่อน
อันนี้คือ preview ใช่ป่ะ
ใช่
เดี๋ยวนะต้องรีบมาแล้วเนี่ยคันนี้
preview คันนี้ต้องมึงเลย เพราะไปเข้ากับซี
อุ้ยเทอร์โบ S ด้วยอะ
โฟร์ เอส มึงได้ ตี
เทอร์โบ S ด้วยอะ
เอามา turn เอาอีเขียวมา turn
ตายแล้ว
เอาอีเขียวมาเติมเพิ่มล้านหนึ่ง โอ้โหพี่ดูสเปคดินี่แบบ
มีหกคัน ใช่ นี่ คือ
black on black หลังคาแดงอะเล้าใจอะ
คือรถพวกนี้ก็ก็คือจะมี option มาต่างๆกันไปแต่ละคัน ต่างๆราคากันไปแต่ละคัน
อ่า
สีดำล้อดำ
หลังคาแดง
ใช่
เหมือนใส่หมวกอันนี้ก็คาบริโอเล่
อันนี้ก็ โฟร์ เอส เปิดประทุน ว้าว ใจเย็นใจโอ้ย
ว้าว
ล้อมล้อมล้อมใจเย็นหนู
พี่กลับบ้านเถอะ
ทำใจดีไว้
พี่เชื่อผม พี่เชื่อผมกลับบ้านเถอะ
อ๋อสีชมพูเขาชอบ อันนี้ก็อันนี้อ๋อนี่ที
นี่ Ruby Star Neo
ที ตอนนี้ยังสเปคได้แต่เหลือแต่เกียร์ธรรมดาแล้ว คันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดาอยู่เหมือนกัน
ดูครับ ดูแล้วดูอีก
ดูอีกแล้วอยู่
ลงนั่งแล้วนั่งอีก
มึงลอง อ่ะครับอันนี้เดี๋ยว จูสเอาเอาเอกสารมาเตรียมเตรียมไว้ก่อนก็ได้
ถือรอไว้เลยถือรอไว้เลย
อุ๊ยสีเข้ากับแหวนเลยไม่ใช่ พอเถอะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจมาดูคันอื่นก่อนแน
เหรอ่
ไม่คืออะไรตอนนี้มันอะไรก็ได้ขอให้ชมพูชมพูแดงๆไง
อ๋อเออเออเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะเห็นแวบๆอยู่อันนั้นอาจจะถูกใจตรงสเปคไปเลย
เออ กู <laughs> เออจบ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  คันนี้ก็เป็นอันนี้อะไร
เครยอน
Crayon Carrera S
เฮ้ยภายในสีน้ำเงินเว้ย
เออข้างในน้ำเอ้ยนี่เขาสเปคมาสวยๆหมดเลยนะ
โอ้โห เฮ้ยทำไมทำไมสเปคสวยอย่างเงี้ย
อันนี้ S ใช่
คันนี้คือภายในสีน้ำเงินนะครับข้างนอกสีเครยอนพูดเลยว่าเพิ่งเคยเห็นโคตรคุณชายเลยอะ
เออภายในสีน้ำเงินสวย Stitching Stitching Crayon ด้วย
แบบคุณชายแบบมี attitude อะ
อันนี้ Carrera ธรรมดาใช่ไหม
เออคันนี้แม่งคลาสสิกตลอดกาล
อ๋อนี่ก็คือน่าจะมีเกือบจะทุกรุ่นเลยป่ะ
อันนี้ไม่น่าใช่อันนี้ approved use car
ไปไปเดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่ง
หมดไง
สรุปว่าคนที่จะโดนคือไอ้เหี้ยนี่แหละ
ไอพี่ตีไอพี่ตีอะดูคุณผมว่าไม่รอดไอ้
ทำหน้าแบบ
ดมดมมองมองดมดมพี่อะดมเยอะเดี๋ยวกลิ่นมันติดจมูก
ทำหน้าแบบ
คือมันดีเนาะ
พี่ข้างในเหลืองด้วยพี่ดูดีๆวู้ฮู้
แต่ว่าถ้าจะให้กูสมมติว่าถ้ากูมีปอร์เช่ใหม่ๆแค่แค่คันเดียวนะกูก็จะเลือก Turbo S นะ
ใช่พี่เพราะเทอร์โบมันเป็นรถที่แบบ
มันทำได้ทุกอย่าง
ไปทุกที่ everything jingle bell
ใช่มันทำได้ทุกอย่างคือมันทำได้ทุกอย่าง
ไม่โดนหรอก
เดี๋ยวกันนะอันนี้ก็เป็นถ่ายการถ่ายทำเหมือนสดๆเหมือนกันนะถ่ายวันนี้ออนพรุ่งนี้
อันนี้เรา on วันที่สิบ
ใช่
ใช่ไหมแล้วเขาเปิดขาย Public สิบเจ็ด สิบแปด
ใช่
สีเหลืองนี่ก็อาจจะไปอยู่บ้านพี่ตีแล้วนะวันนั้น
ก็คือวันที่สิบเจ็ดสิบแปดมาดูได้เลยที่นี่
ที่นี่ที่ Porsche Center Bangkok วิภาวดี
แค่นี้
ขับรถกลับบ้านเลยเคยมีที่ไหน
มีไอ้เหี้ยนี่ไง
ผมไม่เคยรู้สึก Porsche Center Bangkok เนี่ยอันตรายขนาดนี้มาก่อน
ใช่อันนี้ใจไม่ค่อยดีนะ
วันนี้แม่ง
เดินลงบันไดขาสั่นๆเลยชอบกล
ใจคอ ขาสั่นๆตุ้มตุ้มต่อมต่อมกลับบ้านเถอะ
อ้าวจี
อุ๊ย
ที สาม อันนี้ก็มีในสต็อกเหรอ
ภาษาเยอรมันเรียกอะไรนะพี่เกเตไตรใช่ไหม
ตายตายตายแล้วเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดา
เกเตอุ้ย
ไปลองเกียร์ไหม
ไม่ใช่ เดี๋ยวดูดิว่ามันเหมือนคันเมื่อกี้หรือเปล่า
อุ้ย เฮ้ยอันนี้เป็น Club Sport Package
ใช่
Bucket Seat roll bar
ไหนดูสิ
โอ้โหไอ้จริงๆนี่มันมันเร็วนี่มันแอบนั่งทุกคันเลยอ่ะ นี่ก็อยู่ในสต็อกด้วยเหรอ
เฮ้ยนี่โอ้โหอู่นี่ซื้อแล้วก็ได้เลยเหมือนกันทันทีเลยนะพรุ่งนี้ใส่ชื่อ ตายแล้วเนี่ย
เอ้ยอันนี้สีอะไรอ่ะ
อูหลังคาคาร์บอนด้วยค่ะ grey ดิพี่
ใช่เหรอ
slate grey
มั่วเปล่า หรอนี่ slate grey เหรอ
พี่เต้นแต่ไอ เนี้ยมีมีไอ้ร่องดันมีร่องใส่สันด้วยมีร่อง
อันนี้
ไม่ไม่
ใส่
มี
อันนี้มันเป็นมันเป็น standard อันนี้ไม่มี
อ๋อเหรอ
นี่ไงมันไม่มีเออไม่แน่
จี ทีสาม ก็ห้ามใส่ roof rack หรอ
เขาไม่ใส่กัน
<laughs>
เดี๋ยว
ไปไปไป
อันเนี้ยอัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอาละไปไปไป
เนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
ไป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 พี่
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยมึงเลย
อย่าเพิ่ง เป็นคนอื่นไม่ได้เลย
พี่หายใจไม่ทั่ว
เพราะว่าอัน
มึง
ท้อง
นี้เป็น
ไม่มึง
ทั่วท้อง
สามสิบปี Fire Red Paint
เออ
หายใจไม่
to
มึง
ทั่วท้อง
Sample
มึงดูไฟไฟแดงๆข้างในมันกระพริบรอมึงแล้ว
กลับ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  กลับพี่รอเลยเหรอ
เนี่ย
ไม่อันนี้มึงจะทำเสียชื่อช่องไม่ได้นะวันนี้มึงต้องซื้อนะรถอ่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอพี่
<laughs> ใช่ป่ะ
เช็ดแค่งั้นพี่เสียสละบ้างไหม
ยังยังไม่ถึงเวลาของกู คันนี้คือสามสิบปี
ไม่ไม่แต่คันนี้เนี่ยสีมัน
จี ที เอส สี Fiery Red ยังเหลืออีกคันเดียว
คันนี้คือความภาคภูมิใจของคนไทยเพราะว่าเป็น
ใช่
Special Edition ให้เมืองไทย
ใช่
เราเคยทำตอนที่เขาไป launch ที่มอเตอร์โชว์ไปแล้ว
สกู๊ปมาแล้ว
แล้วก็คนรู้จักเราก็โดนไปกันหลายคน
เยอะเลยแหละ
เขียวม่วงส้ม
<laughs>
ขาดแต่แดงนี่แหละ <laughs> มีธงไทยด้วยพี่
อ่าอย่างนี้มีธงไทย
จริงๆมันดูแล้วเหมาะกับมึงมากนะอูนะ
ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะ
<laughs> เคลียร์อย่างเดียว
ตั้งแต่เราเด็กๆเนี่ยคือต้องสีแดงอะมึงอะ
เออ ใช่ใช่
คือเอาเอางี้
เขาเรียกอู Vintage Red
อ่า
โอ วี ทีอาร์
คืองี้ก็ลองลอง
ก็เป็นภาษาอังกฤษก็เรียกว่า
เดี๋ยว
Fire Red ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าที่นี่เรากินข้าวกันเนี่ยเดี๋ยวลองช่วยกล่อมไหม
กล่อมอีกทีกล่อมอีกที
<laughs> กล่อมอีกทีไม่ได้กลับบ้าน
อย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่องให้กลับบ้านเร็วเลย เชื่อผมเถอะ
เดี๋ยวยังไม่หมดแค่นี้ไป
พอเหอะ
ไปอีกไปอีกไป เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
พี่จะพาผมมาข้างหลังทำไมเนี่ย
นี่นี่นี่
อย่าเพิ่งเขินอย่าเพิ่งเขิน
ใจใจเย็นเย็นใจเย็น
เฮ้ยพี่เราไปเปิดเขาได้เหรอเฮ้ยพี่อย่าทำสันดานโจรไม่ดี
ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวมึงดูมึงดู
มีอะไร
ดู
กลับบ้านเถอะพี่ตีไป
ใจเย็นอย่าอย่าอย่าจำทำใจให้เข้มแข็งไว้อยู่นิ่งๆนานๆทีนานๆที
อย่าอย่าเพิ่ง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  นานๆทีนานๆทีเดินมาแล้วเจออารมณ์นี้
อุ
อุ้ย
้ย อุ้ย ดู ดูซะก่อน อันนี้คือรถที่อยู่ในสต็อกทั้งหมด
พี่ไอ้นี่แม่ง จี ทีสาม Manthey Racing นะเว้ย Complete Car
โอ้ยสุด ยอด อันนี้ G ใช่ Complete Car
เดี๋ยวนะ
Holy shit
สีดำ
ถ้าจิ้มเราได้เลยเหรอเนี่ย
จิ้มเลยดิมึงจิ้มเลยเนี่ยถ้ามึงมึงมือจิ้มปุ๊บเนี่ยเอกสารมาปั๊บเดี๋ยวนี้เลย <laughs> มึงใจเย็นๆนะ
เฮ้ยพี่ เฮ้ย Manthey Racing อ่ะ
ใช่
ได้เลยด้วยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยคันนี้แม่งสเปคเจ๋งว่ะอันนี้อันนี้สเปคส่วนตัวพี่ชอบนะ
สเปค touring ไง
ใช่สเปค touring
คือเบาะไม่ได้เป็น bucket
บอกเอ อ
อ่า
สเปค touring เกียร์ออโต้
ขอนั่งบ้าง โอ้ย
ไม่มีเกียร์ธรรมดาให้อู๋มันสับเล่น
ไม่มีไม่มี
อ่าโทษนะครับมีเครื่องรูดบัตรไหม
อันนี้
มีเครื่องรูดบัตรไหม
<laughs>
เอาบัตรผมก่อนก็ได้
เย็นเย็นไว้โยมเย็นไว้โยม
ขอให้โดนกันบ้างเจ๋งว่ะพี่
โอ้โหนี่สวยมาก
ดูแล้วหวาดเสียวคือมีการหน่งการหนาดนู่นนี่นั่นนะ
ใช่
พี่รู้ป่ะสมัยผมแข่ง Cup Car เก้าเก้าเจ็ดอ่ะไอ aero kit ของ Manthey Racing แค่มีแบบไอไอการหนาดข้างหน้าแล้วก็เตอร์หาอะไรข้างหลังปีกหลังอ่ะแล้วก็อะไรอีกสักสามสี่ชิ้นแบบคาร์บอนเล็กๆอ่ะแม่งแบบสองแสนนะ
เออ ใช่ไง
แบบชิ้นเล็กๆแค่นี้แต่คือมันมันคือ
นี่
study ไง
this this grill
มันคือ study ไง พี่ดูคันนี้ก่อน
อันนี้อะไรเนี่ย
คันนี้เป็น cabriolet ที่มีลายสติกเกอร์บนฝากระโปรงใช่ไหม
ใช่
ใครก็ติดได้แต่บนหลังคานี่
เฮ้ย
สุดตรีน
เฮ้ยนี่
โปรดสังเกต
นี่สเปคแต่ละคันมันไม่ธรรมดาจริงๆไม่ได้พูดเล่น
โอ้โหสเปคนี่แม่งสุด
ไม่คือตอนแรกพูดถึงอ่ะที่พอเขาบอกพี่ตอนแรกพี่ก็นึกว่าโอเคมันก็เป็นรถปกติแต่นี้คือ
นึกว่าแบบขาวดำเงินนึกออกปะ
แต่นี้ unique หมดสีโทน
คือคันนี้คือ Carrera ธรรมดาแต่มีของ
จะมีของทุกคันเลยอ่ะ
จริงไม่ใช่พี่เมื่อกี้ผมถามมาแล้วเขาบอกว่าที่เอามาให้เราดูแบบยี่สิบคันเนี่ย
เออ
เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ
อ๋อเหรอ
เขามีใน free free zone อีกเยอะกว่านี้อีก
เราไม่รู้
จะซื้อปอร์เช่เราต้องมาสเปคต้องมาสั่งต้องรอหก
เรา
เราซื้อจากกระดาษเราซื้อจากกระดาษ
เดือนแปดเดือน จะซื้อจากกระดาษ
คือเราคิดเสมอว่าถ้าซื้อรถจากศูนย์มันจะต้องรอไง
เออ
อืม
แต่ว่าจริงๆถ้ามันมีให้เลือกแล้วแบบเป็นสเปคที่แบบเจ๋งๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะ ที่ที่สำคัญใช่เพิ่งเพิ่งจะเห็นแล้วว่าเป็นสเปคแบบว่าแทบทุกคันเลยไหม ใช่ไหม
ใช่
ทุกคันเลยที่
ใช่
คือไม่ได้ standard เลยสักคัน
แบบว่า
เออไอ้นี่ก็ Ruby Star Neo Targa โฟร์
เออ
เอส Targa โฟร์ เอส
อันนี้เขายังอย่าอย่าตกใจนะครับเรามาเร็วมากเขายังเตรียมรถไม่ไม่ทันนะอย่างพวกฝาเฝออะไรมันมีนะ
อ่ะอย่างเงี้ยตอนนี้สีขาวเบาะแดง
เออ
เทรนนะ
พี่ข้ามคันนี้มาเลยเจอนี่ดีกว่า Carrera T Shark Blue
Shark Blue โอ้นี่ทีเหรอ
T Shark Blue แม่งน่าจะคันเดียวในประเทศ
เฮ้ยสวยว่ะ
พระเจ้าช่วย
เฮ้ย
เสียงสั่นอะ
อ่าเกียร์ทิป
พอเห็นมีตายอะ
อันนี้ไม่มีเอามีเบาะหลัง
มีเบาะหลังหัวปักเก้าหนึ่งหนึ่งเบลสีฟ้า
แต่จริงๆเขาเลือกเบาะหลังมาเพราะว่าจริงๆมันน่าจะ usable กว่าสำหรับคนส่วนใหญ่
ใช่ใช่ใช่ Shark Blue
ไม่มึงมึงมีแล้วมึงมีแล้วใจเย็น
พี่ Shark Blue นี่ Shark Blue นี่แม่ง พี ที เอส นะ
เออ
Shark Blue นี่พี
ใช่ใช่ใช่
ที เอสนะ
เอาตอนนี้เป็น พี ที เอส เหรอจริงดิเขาเหรอ
yes อันนี้คือ สามสิบ ปี
อ๋อนี่สามสิบปีสีม่วงอีกคันหนึ่งว่าสีม่วงก็สวยเว้ย
Thailand Edition Ultraviolet
ก็คือเหลือคันสุดท้ายเหมือนกันแดงคันม่วงคัน
แล้วพี่ดูดิแล้วเขาจอด ดูเขาจอดโชว์เขาจอดคู่กับ Ruby Sto เอ่อ Ruby Star Neo ที่เป็น Carrera T พี่ดูสี combo นี้แม่งสุดยอดอ่ะ
เฮ้ย
เออทีคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดามีสองเออ
ไอ้นี่มีสองคันเกียร์ธรรมดาเหรอ วันนี้มีสองคันเลย
คือ Carrera T ที่เมื่อกี้เมื่อกี้คุณมาร์คเขาบอกอะบอกว่า ตอนนี้สั่งได้แต่เกียร์ธรรมดา พี ดี เค หมดสต็อก
แต่อันนี้ได้เลย
คันนี้ได้เลยมอมมี่ป้าอยากซื้อ พี ดี เค ให้นะแต่เขาบอกไม่มีแล้ว
มีบอกเอาสีม่วง
น่ารัก
พี่เต้นบอกพี่อูหน่อยว่ามีอยากได้สีม่วงค่ะ
มามีจ่ายส่วนต่างไหมอะ
<laughs> นี่เท่เอ้ยคันนี้ดูคลาสสิกว่ะ
เออ ใช่
อ๋อเอ้ยอันนี้เป็นโครม
ใช่ก็ใช่ไงที่บอก
อ๋อปกติมันเป็นดำ
เป็นดำก็ถึงบอกไงว่าเออมันไม่เห็น
คือปรากฏว่าเมื่อกี้ถามพี่ตีถามพี่มาร์คมันมันเป็น
อันนี้โฟร์เอส
no cost option แต่มันทำให้รถดูหรูมาก
ถูกมันดูดู grand มากอ่ะ
ไม่แล้วเราดูเขาเอาส
คือคือแบบว่าเอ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 าง่ายๆวัยเราอ่ะอันเนี้ยสะดุด
ี
ไวพี่อ่ะ
ตา ถูก ไอ้พ่อหนุ่ม
ไม่กูกูพยายามจะพูดกับมันหลายหนแล้วว่าโอเคอายุมึงอาจจะน้อยกูแต่หน้ามึงก็เท่ากูแล้ว
เออ เออ
<laughs> ใช่ป่ะไม่ใช่ไม่ใช่กูคน
คือกูเนี่ยไม่อยากจะมาลุมมึงนะแต่
นี่พี่ยังไม่ลุมผมอีกเหรอ
พูดไม่ได้
มึงหาเรื่องใส่
อ่ะ
ไม่ไหว
ตัว
Gunton Blue Metallic
ไอ้ไอ้นี่ล้อจะสังเกตว่าล้อจะเข้ากัน
ล้อจะเข้ากับสีนี้
เข้ากับสีกับกับขอบโครเมียมโคตรสวย
เออ ต้องต้องบอกว่า
เฮ้ย
สเปคแบบสุดยอดอ่ะ
คือ
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้อวยจริงนะอันนี้พูดจริงว่าตอนแรกที่มาไม่ไม่ได้คิดว่าจะมีรถที่สเปคสวยๆแบบนี้
ไม่ เดี๋ยวนะ คือเดินเข้ามาเนี่ยคือโอเคเราเจอแมนไทยใช่ไหมก็สะดุดตาแล้วไล่ไล่มาตรงเนี้ยสะดุดตาหมดเลยคือมาเจอเนี้ยคือแบบว่าเหมือนจริงๆมันก็คือดู standard อะแต่ว่าสเปคมาแบบ
มีของอ่ะมันมีของอ่ะทุกคันอ่ะ
เออ คือมันดูอยากให้ดูล้อคือสีก็จะสว่างตามที่
ใช่ เออ
ขอบใส่เข้ามา
จริงจริงจริง
อืม
ใช่ไหมก็คือบอกว่าเออคนสเปคมาเนี่ยมันเจ๋งเลยนะ
ใช่
มันก็ขับมันก็ขับไอ้ไอ้
รถสวย
Gunton Blue Metallic เนี่ยให้มันลอยขึ้นมาเลยไง
ไอ้นี่สีพิเศษเหรอ
น่าจะพิเศษ
ใช่ไหม Special Color
Gunton Blue Metallic น่าจะ Special Color คิดว่านะเพราะไม่เคยเห็นสีนี้เลยนี่พี่ดูดิโดนแสงโคตรสวยเลยอะ แม่งเหมือนแบบ Velvet Tuxedo อะ
เออสีสวย
เหมือนสูท Velvet อะเหมือนสูทอะเขา
อืม
โอ้นี่ถ้าถ้าพอพอแสงเข้าแล้วดูดิ
เรียกนะกำมะหยี่
ขึ้นวับ เฮ้ยแบบจริงๆนะหาซื้อถ้าอยากมองหาเก้าเก้าสองอยู่มาดูในสต็อกเลยดีกว่าเพราะของดีจริงๆ
คือไม่ต้องรออะพี่
ไม่ได้โม้อันนี้อันนี้ไม่ได้อวยจริงๆเพราะตอนแรกแบบพูดตรงเลยว่าไม่ไม่ได้คิดเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้
คือถ้ามีตังค์ก็ไม่รอดไปแล้วอะ
ใช่
ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องเถียงกันพาลูกพาเมียมาดูแล้วจบ
เยอะเลย เห็นพร้อมกัน
อ่า นี่นี่นี่คันนี้
นี่ คันนี้
เราดูแค่อย่างเงี้ยแค่อย่างเงี้ยสีเงินธรรมดาเนี่ยไม่รู้จะเป็นไออะไรนะ Carrera จี ที มัต Silver Metallic
Silver Metallic
แต
เบาะ
่
บอกเป็น leader
สีน้ำเงินและเดินได้สีเทาเพื่อให้
เออได้เทา
match กับตัวรถข้างนอก
มันเท่
belt สีเทา match กับตัวรถข้างนอก
อืม
สวยเค สนุกดีว่ะนี่ไม่หมดนี่ใช่ป่ะเขาบอกยังมีอีก
ที่เอามาโชว์เนี่ยมีตรงนี้แล้วก็มีข้างนอกที่เราเห็นเมื่อกี้มี Turbo S Convertible
เออ
ที่เป็นสี Ice Silver Metallic มี จี ที เอส สีแดงมีทากงทาก้ามีเทอร์โบอะไรเยอะแยะข้างนอกแต่จริงๆอะผมรู้พี่อยากดูอะไร
แล้วก็มีเทอร์โบเปิดประทุน กล่องปอเช่ใช่ไหม <laughs> กูเห็นมันจอดจอดอยู่นานแล้วเนี่ยกล่องปอเช่เนี่ยฝุ่นเขอะเลยเนี่ย
กล่องปอเช่
รู้ได้ไงว่าผมเป็นคนชอบกล่อง
ขายต่อ ขายต่อถูกๆขายต่อถูกๆ
เอ่อมีไอเอาเราขนขึ้นรถเราได้ไหมเขาเหมือนเขาจะไม่ใช้แล้วอันเนี้ย
หุยเชี่ยเบา
หนักไหม เออเบาจริงๆด้วย
เบาโอ้เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ ขอขออันนี้ได้ไหม
ทำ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 นิสัยประจำแล้ว
เอาปิดเลยแล้วกันก็เดี๋ยวเอ่อวันนี้หนังแอร์วันพฤหัส
วันนี้เขาให้เรามาดูก่อนเราจะ on air พฤหัส
อ่า ใช่
เสาร์กับอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยเขาจะเปิดให้ public ดู
ก็
มาเนี่ยขับกลับบ้านได้เลยวางตังอย่างเดียว
ใช่ มาถึงถ้าชอบคันไหนจิ้มแล้วเอากลับบ้านได้เลยเป็นรถในสต็อกทุกอย่างซึ่ง
น่าน่าจะครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกพี่
ที่ที่ถ้าซื้อมองเห็นชอบ
ไม่ถามจริงรู้ด้วยเหรอว่าเขาคุยพูดจริงไม่รู้เลยว่าเขา
วางตัง
ก็ไม่รู้ตั้งแต่เล่นปอร์เช่มานะพี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นรถใหม่ก่อน
มีสต็อกเยอะขนาดนี้ ใช่ใช่
ไม่เคย
ซื้อ
เจ๋ง
ใช่
ไม่เคยม
เจ๋ง
ไหมปกติเราซื้อในีในคอมอ่ะเปิด config แล้วก็
ไม่เคยมี
แล้วก็ที่สำคัญคือรถสเปคไม่ธรรมดาสเปคสวย
เออ
option สวยที่เขาเลือกมาแล้ว
ต้องต้องอ่าอันนี้อันนี้ต้องให้เครดิตเดี๋ยวนะให้เครดิตเขานะ
หนึ่งคัน อ่า
แทบจะทุกคันเลยนะจะมีกิมมิค
ใช่
แล้วเราเดินที่เราเดินมาเห็นไหม
คือมันมีมันมีมันมีของอ่ะมันมีความเท่ความ unique ของตัวเอง
เออก็คือคือแทบจะมีทุกคันเลยเหมือนว่าเฮ้ยจะต้องมีกิมมิคอันเนี้ยโผล่เข้ามาแล้วแบบมันดูแล้วแบบอันนี้ก็
ใช่
เอาง่ายๆพี่ตี
น่าโดน
หนึ่งคัน
มาเตรียมเอกสารครับ
มันมันมันนี่ no object หนึ่งคันพูด
เออเออเออ
โอ้คันเหลือง
เทอร์โบเอสคันเหลือง
เทอร์โบ S คันเหลืองบน พี่เต้น
เอา จี ดี สาม มันไทยสีดำล้อทองมันใช่เลยเนี่ยแล้วก็เป็นสเปคแบบที่ชอบคือมันชอบไม่ได้ชอบ bucket seat ไม่ได้ชอบ roll bar ถ้าดีกว่านี้ก็เป็น touring แต่อันนี้เราว่าโอเคแม่งเท่
จริงๆอีกคันที่ชอบคือคันน้ำเงิน
อ๋อ
อ่า
คันน้ำเงินนี่แหละก็คือเพราะว่า
อ่าคันน้ำเงินขอบ
ไม่ก็คันเดียวไง
touring โครมไม่ไม่ไม่หมายว่าหมายว่าถ้าเราเออเออ
อ่า ที่หนึ่งที่หนึ่งสีเหลืองที่สองคันน้ำเงิน
เออ
เดี๋ยวมี
พี่
โลภโลภ
ที่หนึ่งที่สองเหรอ
พี่เต้นพี่เต้นที่หนึ่งที่หนึ่งแมนไทย
ที่หนึ่ง Manthey ที่สองเทอร์โบสีเขียว
ที่สอง
Aventurine Green ข้างในเป็น
Heritage Package
Heritage Package
เอาโต๊ะไหมโต๊ะ
อันนี้ฉันชอบ
เอาโต๊ะ
ขายทัวร์เลยเหอะ
เออเออเอาโต๊ะไหม
เออ
เออ
อ่ะแล้วของมึงอ่ะ
สองคันนี้
ไม่ที่ผมบอกสองคันเพราะผมตัดสินใจไม่ได้สามได้ไหม
สีแดง
โอ้โหเฮียนี่
คือเบอร์หนึ่งเนี่ยคือคิดถึงเมียอยู่ในใจตลอดเวลา
โอ้ยขายของไอ้เฮีย
ระหว่าง จี ที เอส Carmine Red Convertible
อ๋อ
ที่จอดอยู่ข้างนอกนี้ล้อดำ
เออ อันนั้นอันนั้น
Carmine Red นะคะนั่น Carmine Red
อันนั้นคือภรรยา
ด้วยด้วยการไง
อ๋อด้วยการ
พี่ผมคิดถึงเมียตลอดเวลา
โอเค
อีกคันหนึ่งคือ Targa ดำหลังคาแดงข้างบนที่ดาร์ตมอร์อ่ะดำทั้งคันแล้วก็หลังคาแดงแล้วก็ stitching แดง
อ่าคันนั้นสวยคันนั้นสวยอ่าอ่าอันนั้นสวยคันนั้นสวยโอเคยอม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 หมดยังยังไม่หมดอีกเหรอ
สามสิบ ปี Fire Red อ่ะ
โอ้โหแล้วมันเหมามันเหมาสีแดงหมดอ่ะ
มีเหนียมอายเนี่ย ใช่ ใช่ใช่
จริงๆ Shark Blue นี่ก็ชอบนะ แต่ แบบ
Shark Blue นี่ก็สวย
แต่แบบมันมันไม่สามารถเบียดขึ้น top three ได้ไง
อ่าโอเค
แต่
ชาบูนี่ขายเผื่อเพื่อนไปแล้วนี่
โอเค
พี่ Shark Blue นี่นะ คนชอบสีฟ้าไม่ซื้อคันนี้มึง
ใช่ บ้าแล้ว
เออมึงมึงคิดถึงพอไปแล้วนี่ใช่ไหม
คือมึงไม่ได้ชอบสีฟ้าจริงอ่ะ
อ๋อ
เออ
ถ้าชอบสีฟ้าแล้วไม่ซื้อคันนี้นะพี่หารถอยู่แล้วไม่ซื้อนี้แม่งแบบไม่ชอบฟ้าจริง
เพราะว่าสีสีพวก Special Order ก็น่าจะหายากอยู่
คือ หนึ่งมันเป็น Carrera T แล้วมันมี
ได้คันเดียวมั้ง
เออ
พี ที เอสแล้วมันมีคัน
ใช่
เมื่อกี้เออมีคันเดียวในเมืองไทยนะ
เดียว คือ
ใช่
ไม่รู้ว่ากล้องเนี่ย จะเห็นสวยเหมือนอย่างนี้ไหมอ่ะ
สวยสวย
คือแบบ คือถ้าเห็นของจริงอะพี่ ผมว่าไอ้พอก็ไม่รอดอะขาอ่อนๆอะเดินเงี้ย
ใช่
เงี้ย ขาอ่อนๆอะ
กินเมื่อกี้เดินมาแดดมันแรงหน้าแดงหน้าแดงคุย
แต่มันแรงแต่มันแรง
การการหน้าแดงเลย
สนุกใช่ กากัน
การการแสดงก็มาโอเค
โอเคก็ยังไงก็แวะมาดูนะครับแค่มาดูก็สนุกแล้วถ้าซื้อได้คงสนุกเข้าไปอีก
คือ
อันเนี้ยจริงๆวันเนี้ยถ้าฟินมากที่สุดเนี่ย
อันนี้สำคัญ เออ
คือถ้ามีตังค์อยู่ในกระเป๋าเยอะๆนะ
โอ้ใช่ใช่
คือผมแนะนำนะครับ
สบายแล้วกูได้ก่อน
ใครจะมาดูเนี่ยอย่ามากับเมีย อย่ามากับสามี มากับเพื่อนแล้วลุ้นกันเหมือนต่อยมวย
อ่า
เอ้ยเอ้ยโอ้โหพี่มันไตห่าเลย
เออเรียบร้อยเรียบร้อย
คือมันไม่ใช่แบบสเปคแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปคิดดูก่อน คือมึงจะเอามึงจิ้มแล้วมึงก็ขับกลับบ้าน
เออ จิ้มเลย ครับครับคราวนี้แล้วครับขอบคุณมากติดตามชมสนุก
ต้องแดงอ่ะก็ใครดูอันนี้ติดตามชมชอบข่าวแบบเร็วๆ เกี่ยวกับปอร์เช่ของเราก็ช่วย subscribe กดกระดิ่ง ring bell ชอบอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มา
ขายของสัตว์เลยเก่งมากเก่งมาก
ไอ้ของไอ้ของ อืม
ดีดีดีครับ
เซลล์ผมชื่อต่อนะครับ
<laughs> โอเคไปแยกย้ายไปนอนฝันหวานต่อสวัสดีนะครับ
กลับบ้าน สวัสดีครับ
ปิ้ว
Tenn Oou Duo Powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด
Midas Window Film.